เอาความมั่นใจเข้าสู้แม้ไม่เก่งภาษาอิงฟ้า วราหะตัวแทนคนไทยทำทั่วโลกชมแฟนคลับลั่นมงลงแล้ว อิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เดินทางไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่อินโดนีเซีย ซึ่งการประกวดนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2565 โดยมีแฟนนางงามมาร่วมส่งเธอที่สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ก่อนเวลา 4:30 น.ที่อิงฟ้าจะมาถึงได้โพสต์ภาพแฟนๆที่มาคอยส่งให้กำลังใจพร้อมเขียนข้อความขอบคุณว่าขอบคุณที่ฝ่าฝนอดหลับอดนอน หรือมาจากต่างจังหวัดและอีกหลายคนที่ทยอยมา ขอบคุณที่มาส่งฟ้าครอบครัวอิงฟ้าใหญ่เกินความฝันของฟ้ามากๆรักพวกคุณนะ บรรยากาศที่กองประกวดณประเทศอินโดนีเซียเมื่อวานนี้อิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้รับมอบสายสะพายไทยแลนด์ในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 อย่างเป็นทางการและด้วยผลคะแนนโหวตจากแฟนคลับทั่วโลกทำให้อิงฟ้าได้เป็น1ใน 10 จากผู้เข้าประกวดทั้งหมดที่ชนะการโหวตรอบ Top 10 Pre-Arrival และที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Special Dinner หรือมื้อค่ำสุดพิเศษกับคุณณวัฒน์ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรม Special Dinner ผู้เข้าประกวดที่ชนะการโหวตรอบ Top 10 Pre-Arrival ได้มีโอกาสพูดถึงความในใจถึงเพื่อนๆร่วมกองประกวดทุกคนและหนึ่งในนั้นคืออิงฟ้า วราหะที่ได้แชร์โมเมนต์รวมถึงความในใจให้ทุกคนฟังเป็นภาษาอังกฤษมีเนื้อความว่าความสามารถพิเศษคือร้องเพลงมีความฝันอยากเป็นนักร้อง และอยากจะเป็น Beauty Queen แต่อิงฟ้าไม่มั่นใจเพราะไม่ได้สวยและไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่พอเราได้ลองเปลี่ยนความคิดใหม่และเริ่มเคารพในตัวเองมากขึ้นพร้อมกับบอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้และเข้าประกวด Miss Grand จนในที่สุดได้รับรางวัลโดย 9 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาของประเทศไทยถือเป็นรอบแรกของการประกวด Miss Grand International 2022 ที่ให้โอกาสสาวงามทั่วโลกได้โชว์ความสามารถศักยภาพของตัวเองในรอบ Sportswear Competition เพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันตัดสินซึ่งอิงฟ้าตัวแทนสาวไทยของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังเสิร์ฟความปังออกมาทำเอาสะกดทุกสายตาคนดูด้วยสีหน้าแววตาและท่าทางอย่างมั่นอกมั่นใจสับละเอียดด้วยความเป๊ะโยกสะโพกไปมาแบบมีความ balance ทุกองศามีความเซ็กซี่ไม่น้อยเรียกว่ารอบแรกก็ถือว่าสอบผ่านเอาใจแฟนนางงามและกรรมการไปเต็มๆฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ